เอ้ยผลผลิตก็น้อยใส่ปุ๋ยกันตั้งเยอะหมดตังค์ไปตั้งแยะโอ้ยจะทำไงดีเนี่ย
บนอะไรคะคุณลุง อันนี้ใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย
ใส่ปุ๋ยยาง
ปุ๋ยยาง
อ่า
ราคาเป็นยังไง
ราคาสูง
หรอแพงไหม
แพง
หนูอ่ะมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนอยู่แถวเนี้ย อยากให้ลุงช่วยไปดูว่าเขาทำยังไง เขาลดต้นทุนแบบไหน อยากไปไหม
อ่าอ่าไปครับไป
เออเดี๋ยวเราต้องเก็บตัวอย่างดินเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปให้เขาวิเคราะห์
ครับครับ ครับครับ
นะคะแล้วเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้
ครับครับ
อยากไปไหมคะ
อยากไปครับ
อยากไปนะมาไปกับหนู
ครับครับ
มาเลย
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เรามีบริการตรวจวิเคราะห์ดินให้ฟรี พร้อมคำแนะนำในการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เรามีแม่ปุ๋ยและปุ๋ยหมักจำหน่าย เรามีบริการผสมปุ๋ย ค่าบริการเพียง เจ็ดสิบ บาทต่อกระสอบ ลูกค้าของเราจะเป็นสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สมาชิกกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และเกษตรกรทั่วไป
สินค้าก็จะมีจำหน่ายแม่ปุ๋ย ซึ่งแม่ปุ๋ยที่เรานำมาจำหน่ายให้กับเกษตรกรหรือบริการเกษตรกรเขาก็จะได้รับแม่ปุ๋ยที่สามารถเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็หาซื้อได้ในชุมชนโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อในตลาด เสียค่าเดินทางเสียค่าน้ำมัน ก็จะได้แม่ปุ๋ยที่มีคุณภาพ สามารถเอาไปลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีแปลงเรียนรู้การจัดการดินและปุ๋ยในพืชยางพาราและมันสำปะหลัง เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง การตรวจวิเคราะห์ดินทำให้เกษตรกรทราบถึงความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ทราบปริมาณธาตุอาหารพืชที่สำคัญในดิน ทีมเจ้าหน้าที่ตรวจวิเคราะห์ดินจะให้คำแนะนำในการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก ช่วยให้เกษตรกรใส่ปุ๋ยได้ในปริมาณที่เหมาะสมแก่พืช
ได้มีความรู้ การอบรมและการ ทำปุ๋ยผสมปุ๋ยตามสูตรเอาไปใช้ ในสวนยางพาราในพืชไร่ทำให้เจริญงอกงาม ผลกำไรดีขึ้น และ ได้อยู่ดีกินดีครอบครัวมีความสุข มีเงินเก็บเงินออม มากกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีเงินออมแต่ว่า มีเงินเก็บแต่น้อยพอมาใช้ปุ๋ยสูตรที่เราผสมเอง ผลกำไรมันก็ดี ทำให้เราลดต้นทุนมีเงินเก็บมากขึ้น ครอบครัวก็มีความสุข
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง มีการบริหารจัดการโดยการประชุมอย่างต่อเนื่อง เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน สภาพปัญหา พร้อมทั้งร่วมกันวางแผนการพัฒนา วางแผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก และพี่น้องเกษตรกรในชุมชนอย่างยั่งยืน
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะเราจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเริ่มต้นเราจัดตั้งมีสมาชิกกลุ่มอยู่ที่ ยี่สิบ รายนะคะปัจจุบันเรามีสมาชิกที่ถือหุ้นทั้งหมด แปดสิบหก รายค่ะกิจกรรมหลักๆเราก็จะมีผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศนะคะการจำหน่ายแม่ปุ๋ยการบริการผสมปุ๋ยบริการรับตรวจวิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปฟรีนะคะถ้ามีท่านใดสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะเราก็จะมีบริการให้กับเกษตรกรหลายๆรูปแบบก็คือผ่านทางเว็บเพจนะคะของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูหรือสอบถามมาได้ที่ Facebook ของสำนักงานเกษตรอำเภอปลวกแดงแล้วก็เบอร์โทรตรงนะคะของประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูค่ะ
อยากดินดีพืชแข็งแรงมาหาเรา ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลแม่น้ำคูพร้อมให้บริการ เย้